ธรรมะแห่งการเตรียมพร้อมและการป้องกัน บทเรียนจากการจัดการความผิดพลาด เมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไม่มาถึง หรือสิ่งที่ควรมีกลับหายไป เราจะรับมืออย่างไรให้ระบบชีวิตไม่ล่มสลาย บทนำ ธรรมะแห่งความไม่แน่นอน ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ระบบ API เปรียบเสมือนเส้นทางสื่อสารระหว่างบริการต่างๆ แต่เช่นเดียวกับชีวิต ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้ การเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ขาดหายหรือไม่แน่นอน จึงเป็นธรรมะแห่งความรอบคอบ และเมตตาต่อผู้ใช้งาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอริยสัจสี่ว่า ทุกข์เป็นความจริง ความผิดพลาดในระบบก็เช่นกัน ไม่ใช่คำถามว่าจะเกิดหรือไม่ แต่เป็นคำถามว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราจะจัดการอย่างไรให้เกิดทุกข์น้อยที่สุด นี่คือหัวใจของการจัดการความผิดพลาดที่ดี หลักธรรม 4 ประการในการจัดการความผิดพลาด 1. สติ การตรวจจับอย่างมีระบบ สติในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอไม่ประมาท ในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ สติคือการตรวจจับความผิดพลาด ก่อนที่มันจะลุกลามเป็นภัยใหญ่ การใช้ validation และ type checking เปรียบเสมือนการตั้งสติปัฏฐาน 4 คอยเฝ้าระวังอารมณ์ที่เข้ามา เราต้องตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้รับมานั้น เป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่ มีค่าที่เป็น undefined หรือ null แอบแฝงอยู่หรือเปล่า เมื่อเราระวังตัวอยู่เสมอ ปัญหาก็จะถูกจับได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ปล่อยให้มันสะสมจนกลายเป็นกิเลสตัณหาที่ทำลายระบบทั้งหมด 2. ปัญญา การวินิจฉัยปัญหาด้วยปัญญา เมื่อตรวจพบความผิดพลาดแล้ว ปัญญาคือการเข้าใจสาเหตุและหาทางออกที่เหมาะสม พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องปัญญาว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการดับทุกข์ ข้อความแจ้งเตือนที่ชัดเจนและเป็นมิตร เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ที่ชี้ทางให้เราเห็นสาเหตุแห่งทุกข์ แทนที่จะบอกแค่ว่าเกิดข้อผิดพลาด เราควรบอกว่าข้อมูลส่วนใดขาดหาย ทำไมถึงขาดหาย และควรทำอย่างไรต่อไป นี่คือเมตตาธรรมที่เราแสดงต่อผู้ใช้งานและนักพัฒนาคนอื่นๆ การให้ข้อมูลที่เพียงพอเพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่แค่บ่นว่ามีปัญหา 3. เมตตา การเตรียมค่าสำรอง เมตตาคือความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ในการพัฒนาระบบ เมตตาคือการไม่ปล่อยให้ผู้ใช้งานเผชิญกับความล้มเหลวอย่างโหดร้าย This is a fictional Thai drama script for voice-over narration. The content is purely fictional and intended for entertainment purposes only.
การเตรียม fallback values หรือค่าสำรองไว้ เปรียบเสมือนการสะสมบุญกุศลไว้ใช้ยามจำเป็น เมื่อข้อมูลที่คาดหวังไม่มาถึง เรามีทางเลือกสำรองที่ทำให้ระบบยังทำงานต่อไปได้ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ นี่คือหลักของอุเบกขา ความวางเฉยอย่างมีสติปัญญา รู้ว่าบางครั้งสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ แต่เรายังสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างสง่างาม 4. วิริยะ ความภาคเพียรอย่างมีขีดจำกัด วิริยะคือความเพียรพยายาม แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้ความเพียรแบบสมดุล ไม่หย่อนเกินไปหรือตึงเกินไป กลไก Retry Mechanism เปรียบเสมือนการฝึกสมาธิ เมื่อใจฟุ้งซ่าน เราพากลับมาที่ลมหายใจใหม่ เมื่อระบบล้มเหลว เราให้โอกาสมันลองใหม่ แต่ต้องมีขีดจำกัด ไม่ใช่พยายามไม่รู้จักจบ จนกลายเป็นความยึดติด Exponential back off คือปัญญาในการรอคอย รอนานขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างแต่ละครั้งที่ลองใหม่ เพื่อให้ระบบมีเวลาฟื้นตัว ไม่รุมกดดันจนมันพังหนักยิ่งขึ้น ตัวอย่างจากคำสอน ปัจจเวกขณญาณ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ภิกษุมีปัจจเวกขณญาณ คือการพิจารณาไตร่ตรองก่อนใช้ของสี่อย่าง ได้แก่ จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัชว่าเหมาะสมหรือไม่ มีประโยชน์แท้จริงหรือไม่ เราต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนนำไปใช้เช่นกัน ไม่ใช่หยิบมาใช้โดยไม่คิด แล้วพบว่าเป็น undefined หรือ null จนทำให้ระบบพัง นี่คือการขาดสติและปัญญา เปรียบเหมือนในสมัยพุทธกาลมีการเก็บอาหารสำรองไว้ในการทุพภิกขภัย การมี default values ช่วยให้ระบบอยู่รอดในยามวิกฤต เมื่อข้อมูลจากภายนอกไม่มา เรามีข้อมูลสำรองที่ยังใช้งานได้ และเช่นเดียวกับการฝึกสมาธิที่ต้องอดทนเมื่อใจฟุ้งซ่าน ไม่ท้อถอยทันที แต่ก็ไม่ฝืนจนเครียด Retry Mechanism ให้โอกาสระบบฟื้นตัวด้วยความสมดุล แนวปฏิบัติเชิงรูปธรรม 8 มรรคในการจัดการความผิดพลาด เช่นเดียวกับมรรคมีองค์ 8 เพื่อดับทุกข์ การจัดการความผิดพลาดก็มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน 1. สัมมาทิฏฐิ มุมมองที่ถูกต้อง ใช้ optional chaining และ nullish coalescing เพื่อจัดการค่า undefined อย่างปลอดภัย นี่คือการมีมุมมองที่ถูกต้องว่าข้อมูลอาจไม่มีอยู่จริง และเราต้องเตรียมพร้อม การเขียนโค้ดว่า user.profile.name แปลว่า ผู้ใช้ไม่ระบุชื่อ แสดงถึงความเข้าใจว่าทุกขั้นตอนอาจล้มเหลวได้ และเรามีทางเลือกสำรอง 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สร้าง Error Boundary และ Try Catch ที่ครอบคลุม นี่คือการวางแผนล่วงหน้าด้วยความเมตตา รู้ว่าความผิดพลาดจะเกิดและเตรียมรับมือไว้แล้ว อย่าปล่อยให้ Error แพร่กระจายไปทั่วระบบเหมือนกิเลสที่ลุกลาม จงมีกำแพงป้องกันไว้ที่จุดสำคัญ 3. สัมมาวาจา วาจาชอบ ออกแบบข้อความ Error ที่บอกสาเหตุและวิธีแก้อย่างชัดเจน นี่คือการใช้วาจาที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ และพูดในเวลาที่เหมาะสม แทนที่จะแสดงข้อความว่า Error 500 ควรบอกว่า ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ กรุณาตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และลองใหม่อีกครั้ง 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ กำหนด fallback values ที่เหมาะสมตามบริบท ไม่ใช้ค่าเดียวกันทั้งหมด นี่คือการทำงานอย่างมีสติปัญญา เลือกวิธีที่เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ สำหรับชื่อผู้ใช้อาจใช้ผู้ใช้ไม่ระบุชื่อ แต่สำหรับราคาสินค้าไม่ควรใช้ศูนย์ เพราะอาจทำให้เข้าใจผิดว่าฟรี ควรแสดงว่าราคายังไม่ระบุ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ ตั้งค่า retry แบบ exponential backoff พร้อมขีดจำกัด นี่คือการทำงานอย่างยั่งยืน ไม่เอารัดเอาเปรียบระบบ ให้เวลามันพักและฟื้นตัว ลองครั้งแรกรอ 1 วินาที ครั้งที่ 2 รอ 2 วินาที ครั้งที่ 3 รอ 4 วินาที และหยุดหลังจากพยายาม 3-5 ครั้ง นี่คือความสมดุลระหว่างความพยายาม และการยอมรับความล้มเหลว 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เขียน Unit Test และ Integration Test ครอบคลุม Edge Case และ Error Scenarios นี่คือความเพียรในการป้องกันปัญหาก่อนเกิด ทดสอบทุกกรณีที่คิดได้ ข้อมูลเป็น null undefined empty string empty array invalid format ปรวความเพียรในการทดสอบวันนี้ คือการประหยัดเวลาแก้ปัญหาในอนาคต 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ จัดทำระบบ Logging และ Monitoring เพื่อการ debug ที่มีประสิทธิภาพ นี่คือการมีสติระลึกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในระบบ บันทึกทุก Error ที่เกิดขึ้น พร้อมบริบทที่เพียงพอ เช่น เวลา ผู้ใช้ ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และ Stack Trace เมื่อปัญหาเกิดขึ้น เราจะมีข้อมูลย้อนกลับไปวิเคราะห์ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ ป้องกันการล่มของระบบทั้งหมดด้วย Error Boundaries และ Circuit Breakers นี่คือการรักษาสมาธิไม่ให้หวั่นไหว
เมื่อส่วนหนึ่งของระบบล้มเหลว อย่าปล่อยให้มันดึงทั้งระบบลงด้วย ใช้ Circuit Breaker ตัดวงจรชั่วคราว ให้ส่วนอื่นทำงานต่อไปได้ เหมือนการรักษาสมาธิไม่ให้กิเลสหนึ่งดวงทำลายจิตทั้งหมด การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง นอกจากนี้ควรสร้างเอกสารคู่มือการแก้ปัญหาที่ชัดเจนสำหรับทีมพัฒนา เปรียบเหมือนพระไตรปิฎกที่รวบรวมคำสอนไว้ให้ศึกษา เอกสารที่ดีช่วยให้ทีมแก้ปัญหาได้รวดเร็วและสม่ำเสมอ จัดทำ runbook ที่บอกว่าเมื่อเจอ error แต่ละประเภท ควรทำอย่างไร ตรวจสอบอะไรบ้าง แก้ไขอย่างไร นี่คือการถ่ายทอดปัญญาให้แก่กัน ทบทวนและปรับปรุงกระบวนการอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับการฝึกสมาธิที่ต้องฝึกทุกวัน การจัดการ error ก็ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บทสรุป เมตตาธรรมในโลกดิจิทัล ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย การจัดการความผิดพลาดที่ดี ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหา แต่คือการแสดงความรับผิดชอบ และเมตตาต่อผู้ใช้งาน เมื่อเราพัฒนาระบบด้วยสติปัญญา เตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน เราก็กำลังสร้างบริการที่เสถียร ยั่งยืน และเป็นประโยชน์แก่ผู้คน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัปปมาโท อมตะปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งอมตะ ความระมัดระวังในการจัดการ error คือทางแห่งระบบที่ไม่มีวันเสียชีวิต ขอให้ทุกท่านพัฒนาระบบด้วยสติ วินิจฉัยปัญญาด้วยปัญญา ดูแลผู้ใช้ด้วยเมตตา และพากเพียรด้วยวิริยะที่สมดุล เพื่อสร้างโลกดิจิทัลที่ปลอดภัย มั่นคง และเป็นสุขแก่ทุกคน ขอให้การพัฒนาของท่านทั้งหลายเป็นด้วยดี ปราศจากความผิดพลาดที่หลีกเลี่ยงได้ และเมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้น ขอให้มีสติปัญญาจัดการได้อย่างงดงาม สาธุ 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 ขออนุโมทนาในบุญกุศลของทุกท่าน ที่ตั้งใจพัฒนาระบบที่ดี เพื่อประโยชน์สุขของผู้คน